บริษัทดอนตูมจำกัดนะครับ มีการตรวจนับเงินสดคงเหลือตอนสิ้นเดือนนะครับ โดยเขาตรวจสอบเงินอยู่ด้วยกัน สาม ครั้งนะครับ ก็คือวันที่ สามสิบ เมษายน สามสิบเอ็ด สิงหา แล้วก็ สามสิบ พฤศจิกายนนะครับ ในการตรวจสอบในแต่ละครั้งนั้นก็จะมีเงินเกินและขาดบัญชีเกิดขึ้นนะครับคำสั่งให้เราบันทึกรายการปรับปรุงเงินสดที่ถูกต้องตอนสิ้นเดือนในแต่ละครั้งนะครับ แล้วก็พอถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนั้นก็ให้เราทำการปิดบัญชีเงินเกินและขาดบัญชีที่เกิดขึ้นนะครับ เรามาทำคำสั่งที่หนึ่งกันเลยก็คือ การบันทึกปรับปรุงเงินสดที่ตรวจนับได้นะครับ มีครั้งแรกก็คือวันที่ สามสิบ เมษายน เราดูนะครับ ถ้าเกิดว่ายอดเงินที่ตรวจนับได้มันสูงกว่าที่เราบันทึกเอาไว้ก็แปลว่าเงินมันเกิน แต่ถ้าเกิดยอดเงินที่ตรวจนับได้มันน้อยกว่าที่เราบันทึกไว้ในบัญชี ก็เรียกว่าเงินขาดนะครับ สำหรับวันที่ สามสิบ เมษายนนั้นนะครับ ตรวจนับได้ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันแปดร้อยสอง แต่ในบัญชีมีอยู่เท่ากับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย จะเห็นว่าตรวจนับได้นั้นน้อยกว่าที่บันทึกเอาไว้ เมื่อมันน้อยกว่าก็แปลว่าเงินหายไปนะครับ เงินหายไปเราจำเป็นจะต้องลดยอดเงินลงนะครับ การลดยอดเงินลงก็คือการเครดิตนั่นเอง เพราะเงินสดเป็นสินทรัพย์ เมื่อเราต้องการลดยอดต้องลงทางด้านเครดิตนะครับ ผมจึงเครดิตด้วยเงินสด ด้วยยอดผลต่างระหว่างที่ตรวจนับได้กับที่บันทึกไว้ในสมุดบัญชีนะครับ ก็คือ สองร้อยเก้าสิบแปด และบันทึกโดยใช้คำว่าเงินเกิน และขาดบัญชีนะครับ สองร้อยเก้าสิบแปด ต่อไปวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ตรวจนับได้เท่ากับ เก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด ในขณะที่บันทึกไว้ในสมุดบัญชีคือ เก้าหมื่นแปดพันห้าร้อยยี่สิบ จะเห็นว่าตรวจนับได้นั้นสูงกว่าที่บันทึกเอาไว้ เมื่อตรวจนับได้สูงกว่าก็แปลว่าเงินมันเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ มันเพิ่มขึ้นกว่าที่เราบันทึกไว้ในสมุดบัญชี เมื่อมันเพิ่มขึ้นเราก็ต้องบันทึกรับรู้เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เราก็คือจะต้องปรับเงินสดเพิ่มขึ้น เงินสดเป็นสินทรัพย์เมื่อปรับเพิ่มขึ้นจะต้องอยู่ทางด้านเดบิต จึงเดบิตด้วยเงินสด ด้วยยอดผลต่างก็คือ สองร้อยยี่สิบเอ็ด และเครดิตด้วยเงินเกิน และขาดบัญชี สองร้อยยี่สิบเอ็ด ต่อไปวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะครับ ตรวจนับได้คือ หนึ่งแสนห้าพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ในขณะที่บันทึกในสมุดบัญชีนะครับ เท่ากับ หนึ่งแสนห้าพันห้าร้อยห้าสิบ จะเห็นว่าตรวจนับได้นั้นน้อยกว่าที่บันทึกเอาไว้ เมื่อน้อยกว่าที่บันทึกไว้ก็แปลว่าเงินขาดนั่นเอง เงินขาดเราก็เลยจะต้องปรับลดยอดเงินลงนะครับ ก็คือการเครดิตเงินสดลดลงนั่นเองนะครับ วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน เครดิตด้วยเงินสด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด และก็เดบิตด้วยเงิน เกินและ ขาดบัญชี หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เราจะเห็นว่าเงินเกินและขาดบัญชีนั้นเกิดขึ้นทุกครั้งเลยนะครับ อยู่ทางด้านเดบิต อยู่ทางด้านเครดิต และอยู่ทางด้านเดบิต สุดท้ายแล้ววันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมเนี่ยนะครับ เราจำเป็นต้องมาปรับชื่อบัญชีเงินเกินและขาดบัญชีเนี่ยว่ายอดสุทธิของมันจริงๆประจำงวดปีนี้เนี่ยมีเท่ากับเท่าไหร่ จะได้ล้างมันและโอนเข้าบัญชีรายได้หรือค่าใช้จ่ายตามความเป็นจริงที่เกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นผมก็จำเป็นจะต้องมาทราบก่อนว่า ตอนนี้ยอดสุทธิของเงินเกินและขาดบัญชีเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับ การที่ผมจะทราบได้ก็ต่อเมื่อผมเปิดบัญชีแยกประเภทด้วยชื่อบัญชีเงินเกินและขาดบัญชี ตามที่เคยบันทึกเอาไว้นะครับ เงินเกิน และ ขาดบัญชี เคย เดบิตไว้นะครับด้วยยอด สองเก้าแปด เคยเครดิตด้วยยอด สองสองหนึ่ง เคยเดบิตด้วยยอด หนึ่งสองหนึ่ง แล้วเราก็หายอดสุทธินะครับ เอาด้านเดบิตกับเครดิตมาลบกันนะครับ ลบกันแล้วจะมียอดคงเหลืออยู่ทางด้านเดบิตนะครับ เท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ครับ เมื่อเราทราบแล้วนะครับว่าผลต่างของบัญชีเงินเกินและขาดบัญชีอยู่ทางด้านเดบิตเท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เราก็จะต้องปิดบัญชีรายการนี้นะครับ เราก็ไปดูนะครับว่ามันมียอดอยู่ทางด้านเดบิต เวลาจะปิดมันนะครับ ก็ต้องนำมันไปไว้ทางด้านเครดิตนะครับ ผมจึงเครดิตด้วย เงินเกิน และ ขาดบัญชี ด้วยยอดที่มีอยู่ทั้งสิ้นนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ส่วนด้านเดบิตนั้นนะครับ เราก็ต้องเข้าใจกันว่า เงินเกินและขาดบัญชีนั้น ถ้ามียอดอยู่ทางด้านเดบิต มันคือบัญชีค่าใช้จ่าย และค่าใช้จ่ายนั้นอยู่ทางด้านเดบิต แต่ถ้าเกิดเงินเกินและขาดบัญชีนั้นอยู่ทางด้านเครดิต ก็แปลว่ามันคือบัญชีรายได้ และบัญชีรายได้จะต้องอยู่ทางด้านเครดิต แต่เนื่องจากข้อนี้อยู่ทางด้านเดบิตนะครับ เมื่ออยู่ทางด้านเดบิต มันก็จะต้องโอนเข้าบัญชีค่าใช้จ่าย ซึ่งเราใช้ชื่อบัญชีค่าใช้จ่ายนั้นว่าค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ด ด้วยยอด หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นะครับ นี่ก็คือการปิดบัญชีเงินเกินและขาดบัญชีที่เราเนี่ยเคยบันทึกมาตลอดงวดบัญชีที่เกิดขึ้นนะครับ สุดท้ายก็ต้องหายอดคงเหลือว่ายอดสุทธิของมันเป็นเท่าไหร่ ถ้ามันมียอดอยู่ทางด้านเดบิต ก็แปลว่ามันจะต้องโอนเข้าบัญชีค่าใช้จ่าย แต่ถ้าเกิดสมมุติในทางตรงข้ามว่าถ้ามันมียอดอยู่ทางด้านเครดิต มันก็จะโอนเข้าบัญชีรายได้เบ็ดเตล็ดนะครับ นี่ก็คือการทำโจทย์สำหรับข้อบริษัทดอนตูมจำกัดนะครับ